มสามชื่อ เก้า อันนี้ง่ายเลขเก้านะ อ่าโอเค ส่วนทางนี้ ผมแนะนำให้ก็แล้วกันอันนี้น้องพีท อันนี้มาวินอันนี้
โยชัว
แซมมี่เออแซมมี่ อันนี้โยเซฟอันนั้นพระพรอันนั้นเบล นะอ่า สิ่งหนึ่งที่ครูฮงอยากจะ อ่านี่นี่นี่บันทึกกันนะอ่าสิ่งที่ครูฮงอยากจะบอกพวกเธอก็คือว่า เพื่อน เพื่อนที่เรารู้จัก เราจะแบ่งช่วงกันอย่างนี้ม หกเราเรียกว่ามัธยม เนาะนะ ช่วงตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมเราเรียกว่าหนึ่ง generation จากมัธยมก็คือจะเป็นปีหนึ่ง เนี่ยจนทั้งโตขึ้นไป เพื่อนสองกลุ่ม ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน กลุ่มมัธยม ขอให้หาเยอะๆแล้วตุนเอาไว้ อันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญ เพราะเพื่อนกลุ่มนี้อ่าเกลือเกลือไอ้เกลือ อยู่อยู่ห้องนี้ครับอยู่ห้องนี้ <laughs> อ่า น้องน้องของสองคนนี้ เพื่อนกลุ่มนี้ เราเรียกว่าเป็นเพื่อนที่มีความจริงใจ เพราะอะไร เพราะทุกคนเติบโตมาบนไม่มีผลประโยชน์ เติบโตมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเล่นด้วยกันกินด้วยกันทะเลาะด้วยกัน นะไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอเธอขึ้นปีหนึ่งเพื่อนกลุ่มปีหนึ่งมันเริ่มมี โปรเจกต์มันเริ่มมีความคิดมันเริ่มมีอนาคตฉะนั้นเป็นเพื่อนที่กลุ่มมีผลประโยชน์ ฉะนั้น ความนึกคิดจะไม่ซินเซียเท่ากับเพื่อนกลุ่มแรก ฉะนั้นการที่เอามาวันนี้ให้เจอกันก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนกันได้ก็โอเคถึงแม้จะวัยต่างกัน นะโอเคก่อนอื่นเราจะอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย โมทนาขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงโปรดให้เด็กๆเหล่านี้ได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อที่วันหนึ่งที่เขาจะตัดสินใจที่จะเลือกเดิน แล้วก็รับพระองค์เป็นพระเจ้าของเขาให้พระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาในการเรียนรู้เรื่องการเติบโตในวันนี้ซึ่งเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างยาก ให้พระองค์ทรงโปรดที่จะ ประทานสติปัญญาและนำพาและให้เขาเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ทั้งสิ้นนี้ขอได้รับการนำพาจากพระองค์กราบทูลขอในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอเค เรื่องการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณขึ้นขึ้นไว้อย่างนั้นก่อน ปุ๊บ เราจะมาทวน เพราะว่ามันมันมันขึ้นแกนใหม่ เราทั้งหมดเนี่ยเราเรียนรู้ทั้งหมดต้องเรียนรู้ทั้งหมดห้าแกนก็คือหนึ่งพระลักษณะของพระเจ้า สองบุคคลในพระคัมภีร์สามพระกิตติคุณของพระเยซู สี่เรื่องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณอ่ะอันนี้คือเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ห้าเกิดผลในชีวิตประจำวัน เนื่องจากพวกเธอเรียนมาแล้ว หนึ่งสองสาม วันนี้ครูคงกำลังคิดว่าจะให้พีทพูดให้พี่ทั้งสองดีไหม อ๋อไม่ดีอ่ะ พระพรดีไหม ไม่ดี เบลดีไหม เออเขาบอกเบลน่าจะเป็นเบล ไม่ดี มาวิน มาวินโอ้โหครูคนโปรดทั้งครูเลยอ่ะไม่เอาอ่ะโอเค อ่า โยเซฟ อ่าไม่มีอะไรหรอก คำพูดของครูนี้เพื่อสร้างให้พวกเธอหัวใจเต้นเร็วขึ้น เพราะรู้แหละว่าพวกเธอไม่สามารถทำได้แต่จริงๆมันจะเป็นโจทย์โจทย์หนึ่งที่ว่าอีกหน่อยในอนาคตถ้าเธอเลือกพระเจ้าแล้วเขาถามเรื่องเธอเรื่องพระเจ้าเธอต้องพูดให้กับคนแปลกหน้า ให้รู้เรื่องภายในสามสิบวิ ในสามสิบวิเห็นไหมทุกวันนี้เธอยังไม่พร้อม ฉะนั้นพวกเธอต้องเรียนต่อไป เพื่อให้มีความพร้อมเนี่ยต้องพูดอ้าวฉะนั้นครูก็เลยต้องทำหน้าที่ทำแทน ปุ๊บอ่า เอาละ วันนี้ครูคงจะขออนุญาตใช้สองภาษา คือเป็นภาษาที่เป็นคริสเตียนกับภาษาที่เขาเขาเขาไม่ได้เติบโตมาทางคริสเตียนนะแต่เขาอ่า อยากมีโอกาสที่จะมามามารู้ว่าคริสเตียนเป็นยังไงนะ โอเค เราถ้าเราพูดถึงคนจริง คนจริงเฮ้ยคนนี้เป็นคนจริง หมายถึงอะไร หมายถึงโอ้โปรไฟล์ได้รับโปรไฟล์โปรไฟล์รู้จักใช่ไหม โปรไฟล์รู้จักนะก็คือแฟ้มแฟ้มแฟ้มที่เขานำเสนอตัวเองเรียกว่าโปรไฟล์ แล้วก็เราฟังวิสัยทัศน์เขา วิสัยทัศน์เขารวมไปถึงภาพแห่งความใฝ่ฝัน ของเขา แล้วก็ผลงานของเขาที่สามารถตอบสนองใฝ่ฝันแล้วเขาก็บรรจุในโปรไฟล์ คือ คนอย่างนี้แหละเราเรียกว่าคนจริงคือคิดได้ทำได้ พูดได้ ถูกไหมอ่าคือคนจริงคราวนี้พอมาถึงพระลักษณะพระเจ้าก็เช่นกัน เช่นกันคืออะไร เราจะรู้จักพระลักษณะพระเจ้าจากอะไร อ่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลงแอปพระคัมภีร์โอ้โหมันมีหยิบมา พระคัมภีร์ พระลักษณะพระเจ้าจะพูดจากพระคัมภีร์เล่มนี้ แล้วการที่เรารู้พระลักษณะพระเจ้าเพื่ออะไร เพื่อรู้แผนการของพระเจ้า เพื่อรู้ว่า มีพระเจ้าเที่ยงแท้เพียงองค์เดียว เพราะอะไรการที่เรารู้ตรงนี้เพื่อว่าอีกหน่อย อะไรที่เป็นคนเก่งแน่นอนก็ยักมักจากจะมีคนเลียนแบบเช่นนักบาส เขาเลี้ยงลูกอย่างนี้เก่งแค่เลียนแบบว่าเลี้ยงลูกเก่งเขาเป็นนักบาสเหมือนกัน นักบาสนั้นไม่ เขาแค่เลียนแบบแต่ไม่เหมือนแต่การที่เราเรียนรู้พระลักษณะพระเจ้าเพื่อเราจะได้รู้ว่านี่คือพระเจ้าที่แท้นี่คือพระเจ้าที่มีแผนการอย่างนี้แล้วก็ทำได้ ทำให้เราเลยต้องเรียนรู้หัวข้อนี้นะโอเค เอาละหัวข้อต่อไปที่เราต้องเรียน เรื่องนี้ เรื่องบุคคลในพระคัมภีร์ เอาละ เปรียบเทียบกับภาษาของน้องเขา มันก็คือข่าวสารทุกวันนี้ พูดถึงคนนู้นพูดถึงคนนี้พูดถึงอะไรต่างๆเยอะแยะ พูดถึงหลากหลายมีทั้งคนดีคนไม่ดีเยอะแยะไปหมดถูกไหมฮะมันเป็นข่าวสาร เราจะเห็นพบเหตุการณ์ถ้าคุณเข้าไปในข่าวสารคุณจะเจอเหตุการณ์ แล้วคุณก็จะเจอนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์นี่อันตรายไหม นักวิเคราะห์อันตรายไหม นักวิเคราะห์นี่อันตราย เพราะว่าหลายคนจะคอยตามนักวิเคราะห์ นี่เขาว่าโอ้อย่างเช่น เราเห็นง่ายๆภาพที่เราเห็นว่า อ่าเขาเรียกว่าพยากรณ์อากาศ วันพรุ่งนี้ เราโดยเพราะว่าฝนจะตกอากาศจะหนาวโอ้โหเราก็รีบเตรียมตัวรีบอย่างนี้อ่าแล้วปรากฏว่าไม่ตก อย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปเชื่อเขาไง เนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยนักวิเคราะห์ฉะนั้นการที่เราฟังนักวิเคราะห์ใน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 โลกปัจจุบันเราต้องเอามาตรึกตรองด้วยเวลาเดียวกันเราต้องมาดูผลปรากฏแล้วก็กลับไปที่ว่านักวิเคราะห์คนนี้เชื่อถือได้ไม่ได้อ่าอันนี้คือบุคคลบนทั่วไปบนโลกแต่บุคคลในพระคัมภีร์คือในเนี้ยมีบุคคลอยู่เยอะแยะมาก มีเพื่ออะไร เพื่อ รู้ว่า พระเจ้าต้องการให้เราไปทางไหน แล้วคนที่ไม่ได้ไปตามทางของพระเจ้าเกิดอะไรขึ้น เนี่ย พระเจ้าให้บุคคลในพระคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เรามีตัวอย่างให้เห็นชัดเลย ว่าถ้าทำตามพระเจ้าจะเป็นงี้ถ้าไม่ทำตามพระเจ้าจะเป็นอย่างนี้เกิดอย่างนี้ นี่คือวัตถุประสงค์การที่เราเรียนรู้เรื่องบุคคลในพระคัมภีร์โอเค หัวข้อที่สามที่เราเรียนรู้ที่เราเพิ่งจบไป คือเรื่องพระกิตติคุณของพระเยซู อัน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 นี้เป็นศัพท์ศัพท์เฉพาะ นะ ถ้าเปรียบเทียบกับทั่วไป เขาเรียกว่าชีวประวัติ เป็นหนังสือชีวประวัติของคนคนหนึ่งข้างในจะโอ้โหเจอด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายมันก็คล้ายๆกับโปรไฟล์นั่นแหละ แล้วก็คล้ายๆกับการแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นภาพเป็นความฝันอนาคตแล้วก็มีผลงาน เขาเป็นการโชว์ แต่สิ่งที่ต่างกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์คืออะไร คือพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์จะสอนบอกสั่ง แล้วเป็นคำที่มาถึงเราโดยตรง ไม่มีการตีความเพราะเราจะสังเกตว่าในชีวประวัติเนี่ยบางครั้งจะมีการอ้างอิงเกี่ยวกับคำพูดในพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ เนี่ยแต่สังเกต ที่เป็นชีวประวัติเนี่ยเขาไม่เคยบอกว่า มาวิน ทำตามผมนะ มีชีวประวัติเล่มไหนเขียนงี้บ้างทำตามผมนะแล้วอนาคตเธอได้เป็นประธานาธิบดีเหมือนผม ไม่มี แต่พระกิตติคุณพระเยซูมีว่า เชื่อ เพราะงานเอาชีวิต ชีวิตอย่างจะรอ นะ สอนและบอกและมีละเอียดนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันคราวนี้น้องเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้าพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์มันเป็นยังไงอ่า ก็เลยต้องเสริมมาให้นิดนึง มาวินเร็วอธิบายอันนี้ใช้ได้ละ เร็ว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  สรุปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งทั้งหมดกี่เล่มกี่เล่มกี่เล่ม กล่าวในในนี้จะแบ่งออกมาเฮ้ยแนะนำพระคัมภีร์วันนี้แค่แนะนำพระคัมภีร์เอง อ่าช่วยกันช่วยอ่า อ่าในเล่มเนี้ยอ่ามันจะแบ่งครึ่งกันพระคัมภีร์เก่าอ่า เก่ามีกี่เล่ม อ่าใหม่มีกี่เล่ม อ่าในยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีอยู่สี่เล่ม นะสี่เล่มนั้นก็คือมัทธิวมาระโกลูกายอห์น สี่เล่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพระกิตติคุณของพระเยซูฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่า พระเยซูพูดว่าอะไร พระเจ้าพูดว่าอะไรเล่มสี่เล่มนี้ เขาเรียกว่า direct word direct word คือไม่ต้องแปลคือ เป็นคำของท่านจริงๆนะโอเคนี่แหละเราเรียกว่าพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์โอเคอ่าจบการสรุป เอาละ ต่อมา เราจะพูดเรื่องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ เรื่องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องที่เขียนได้แค่ส่วนบน ส่วนล่างที่เป็น ภาษาของเขา ยังไม่มีการบันทึกและไม่มีการ รวบรวมเป็นวิชาการ นะเรื่องจิตวิญญาณยังไม่มีการรวบรวมเป็นวิชาการ นะเอาละเราจะมาเริ่มต้นกันยังไง เอาคำว่าเติบโตก่อน ทุกคนให้คำนิยามคำว่าเติบโตยังไง โตขึ้นโตขึ้นนะ อ่าโตขึ้นโตขึ้นเข้าใจนะเข้าใจนะอ่าโอเคเรามาดู เอาอะไรเป็นตัวชี้วัด ว่าเธอเติบโต
วันเกิด
อ่า อ่าโอเคถูก อ่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรอะไรเนี่ยเรียกว่ามีการเติบโตไม่ใช่ ไอ้โตเนี่ยมันครูเห็นมาเกือบปีแล้วนะมันไม่เคยเติบโตเลย
ไม่มีชีวิต
แต่มันเสื่อม มันถดถอย ตอนมาใหม่ๆมันใหม่ไงตอนนี้มันเก่าแล้วโอเคนะอ่าเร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 ิ่มได้แชมป์นิยามเอานี้ เราลองมาดูตัวชี้วัดตัวหนึ่ง นะ มาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องผลการเรียน ครูจะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวขึ้นโจทย์ทำยังไงถึงจะเกิดเป็นตัวชี้วัดขึ้นมาได้ เรื่องผลการเรียนอ่ามีเกณฑ์ คราวนี้อย่าลืม ทำยังไงถึงจะเป็นค่ามาตรฐาน เพราะนี่มห้ามสาม มีคน แล้วโดยเฉพาะมาวินได้เปรียบเพราะว่าเกรดสูงกว่าเพื่อน เนี่ยแล้ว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  แล้วตัวตัวชี้วัดจะทำยังไงเห็นไหมเออมัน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 จะมีตัวชี้วัดยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละ ใครจำเรื่องนี้ได้บ้าง ใครจำเรื่องนี้ได้บ้าง อย่าลืมทุกคนมีสิทธิ์ สิทธิส่วนบุคคล จากนั้นจงรักษาสิทธิส่วนบุคคล อ่าสิทธิส่วนบุคคลหมายถึงอะไร ผมไม่ได้อ่ารูปรูปรูปนี้เขาอาจจะมีการเฉลยหน่อยนะอ๋อยังภาพไม่มากพอ สุขภาพเราข้อมูลการเงินเอ่ยข้อมูลทุกๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับตัวเราเราเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคล นะไม่เผยแพร่ฉะนั้นจากจุดนี้ เราก็เลยต้องให้ครูสมควรยุติการอัด ครูสมควรหยุดการบันทึกก่อน ครูสมควร หยุดการบันทึกก่อน <laughs> เราเดี๋ยวความบันทึก เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้